สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูแล้วอาจจะไซไฟหน่อยๆนะครับ โลก 4 มิติ
ใช่ค่ะ พอพูดถึง 4 มิติ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแกน x y z แล้วก็มีแกนที่ 4 แกน w อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาพในหัวมันเป็นแบบคณิตศาสตร์เลย แต่จริง ๆ แล้วที่เราจะคุยกันวันนี้ มันเป็น 4 มิติในทางฟิสิกส์ ซึ่งมันต่างออกไป
ค่ะ ในทางฟิสิกส์เนี่ย 4 มิติมันคือการมองว่าเอกภพของเราประกอบด้วย 3 มิติเชิงพื้นที่ที่เรารู้จักกันดี กว้าง ยาวสูงเนี่ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งมิติก็คือเวลาค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นสิ่งที่เรียกว่า ปริภูมิเวลา หรือ Spacetime
อ๋อ ปริภูมิเวลา คือมันไม่ใช่แค่พื้นที่ว่างๆ กับนาฬิกาที่เดินไปเรื่อยๆ แยกกันแบบที่สมัยก่อนอย่างนิวตันเขาคิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ สมัยก่อนเรามองว่าพื้นที่กับเวลามันเป็นเหมือนฉากหลังนิ่งๆอะค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกันเลย แต่ไอน์สไตน์กับมินคอฟสกี้เนี่ยเขาเข้ามาปฏิวัติความคิดนี้เลย
เขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วปริภูมิกับเวลามันเชื่อมโยงกันนะ มันเป็นเหมือนเนื้อผ้าผืนเดียวกันเลยค่ะ แยกกันไม่ออก
โหพอรวมกันเป็นผืนเดียวแบบนี้แล้ว มันยังไงต่อครับผลกระทบมันคืออะไรบ้าง มันน่าจะทำให้เกิดอะไรแปลกๆขึ้นแน่
นี่แหละค่ะ จุดที่มันเริ่มสนุกเลย พอปริภูมิเวลามันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวมันยืดหยุ่นได้เนี่ยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษก็บอกว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ที่แบบว่าขัดกับความรู้สึกทั่วไปของเราเลย
ๆ อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างแรกเลยคือ การยืดออกของเวลาหรือ time dilation ค่ะ คือถ้านาฬิกาของคนที่อยู่นิ่ง ๆ เทียบกับนาฬิกาของคนที่เคลื่อนที่เร็วมากๆๆ
ครับ
ปรากฏว่านาฬิกาของคนที่เคลื่อนที่เนี่ยจะเดินช้าลงค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ช้าลงนี่คือแบบว่า เวลาของเขาเดินช้าลงจริง ๆ เลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนนาฬิกา
ใช่เลยค่ะ เวลาของเขาเองนั่นแหละค่ะที่ช้าลงจริง ๆ ตามไปด้วย แล้วก็มีอีกอย่างคือ การหดสั้นของความยาวหรือ length contraction
อ๋อมีหดด้วย
ค่ะวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ เนี่ย มันจะดูสั้นลงในทิศทางที่มันเคลื่อนที่ไป
โอ้โห มันเกิดจากอะไรครับ ทำไมปริภูมิเวลามันต้องมายืดยืดหดหดๆแบบนี้
คือมันมีกฎพื้นฐานอย่างหนึ่งของธรรมชาติค่ะ คืออัตราเร็วแสงในสุญญากาศเนี่ยมันจะคงที่เสมอสำหรับทุกคน ไม่ว่าใครจะเคลื่อนที่ยังไงก็ตาม
ครับผม
พออัตราเร็วแสงมันต้องคงที่เป๊ะๆแบบนี้ ปริภูมิกับเวลาก็เลยต้องปรับตัวเข้าหากันค่ะ ต้องยืดต้องหด เพื่อให้กฎข้อนี้ยังเป็นจริงอยู่เสมอ
ฟังดูแล้วแบบโอ้โห มหัศจรรย์มากเหมือนหลุดไปอีกโลกเลยนะเนี่ย โอเค งั้น ถ้าปริภูมิเวลามันยืดหยุ่นได้แบบนี้ แล้วความโน้มถ่วงล่ะครับ แรงที่เราคุ้นเคยที่สุดเนี่ย มันมาเกี่ยวได้ยังไง
นี่คืออีกก้าวสำคัญเลยค่ะ มาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ คือไอน์สไตน์บอกว่าความโน้มถ่วงเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่แรงดึงดูดระหว่างมวลแบบที่นิวตันบอกนะคะ
อ้าว ไม่ใช่แรงเหรอครับ แล้วมันคืออะไร
มันคือความโค้งของปริภูมิเวลาเองค่ะ
ความโค้ง
ใช่ค่ะ มีคำพูดของจอห์นวีเลอร์ที่อธิบายได้ดีมากๆ เขาบอกว่าสสารบอกปริภูมิเวลาว่าจะโค้งอย่างไร และปริภูมิเวลาที่โค้งบอกสสารว่าจะเคลื่อนที่อย่างไร
เพราะว่าโลกกำลังเคลื่อนที่ไปตามทางที่ตรงที่สุด ในปริภูมิเวลาที่มันบิดเบี้ยวไปเพราะมวลของดวงอาทิตย์
ใช่เลยค่ะ อารมณ์คล้ายๆ ลูกแก้วที่กลิ้งไปบนผ้ายางที่มันบุ๋มลง เพราะระวังลูกโบลิ่งหนักๆ ลงไปนะคะ
อ๋ออ๋อเห็นภาพเลยครับ
ค่ะ ถึงแม้ในความเป็นจริงมันจะซับซ้อนกว่านั้นในเชิงคณิตศาสตร์ แต่แก่นไอเดียคือแบบนั้นเลย มวลทำให้ปริภูมิเวลาโค้ง แล้วความโค้งนั่นแหละที่กำหนดว่าสิ่งต่างๆ รวมถึงแสงด้วยจะเคลื่อนที่ไปทางไหน
สุดยอดเลยครับ แต่พอมาถึงตรงนี้มันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า เอ๊ะ หรือมันจะมีอะไรซับซ้อนไปกว่าสี่มิติที่เราคุ้นๆกันอยู่อีก คือมีมิติมากกว่านี้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็นักฟิสิกส์เขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ก็เลยมีแนวคิดเรื่องมิติพิเศษ หรือ extra dimensions ขึ้นมา
มิติพิเศษ
ค่ะ อย่างเช่นในทฤษฎีคาลูซาคลายน์หรือที่อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือทฤษฎี string Theory นะคะ
อ๋อ ทฤษฎีสตริงนี่เอง
ใช่ค่ะ พวกเขากำลังสำรวจความเป็นไปได้ว่า จริง ๆ แล้วเอกภพอาจจะมีมิติมากกว่า 4 มิติที่เราเห็นก็ได้นะ แต่ว่ามิติพิเศษพวกนั้นมันอาจจะเล็กมากๆมากๆค่ะ เล็กจนแบบม้วนซ่อนตัวเองอยู่
มวลซ่อนแบบไหนครับ
ลองนึกถึงสายยางรดน้ำต้นไม้นะคะ ถ้าเรามองจากไกลๆเลย เราก็จะเห็นเป็นแค่เส้นหนึ่งมิติใช่ไหมคะ
ครับ เห็นเป็นเส้นยาว
แต่ถ้าเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆใกล้ๆเลย เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วมันมีความกว้าง ความสูงหรือความหนาของมันอยู่ด้วย ซึ่งก็คือมิติที่ 2 ที่ 3
ๆ อ๋อ ครับครับ
มิติพิเศษก็อาจจะเป็นทำนองนั้นค่ะ คือมันมีอยู่ แต่สเกลมันเล็กมากๆมากๆ จนในชีวิตประจำวันเราสังเกตไม่เห็นมัน
แล้วทำไมนักฟิสิกส์ถึงไปสนใจไอเดียเรื่องมิติพิเศษพวกนี้ล่ะครับ มันช่วยอะไรได้เหรอ
เหตุผลหลักๆ เลยก็คือความพยายามที่จะหาทฤษฎีสรรพสิ่ง Theory of Everything นะคะ คือทฤษฎีเดียวที่อธิบายทุกอย่างในเอกภพได้
ครับ ทฤษฎีเดียวจบเลย
ใช่ค่ะ การมีมิติพิเศษเข้ามาเนี่ย มันอาจจะช่วยให้รวมแรงพื้นฐานต่างๆ ในธรรมชาติ อย่างแรงโน้มถ่วงกับแรงอื่นๆ เช่นแรงแม่เหล็กไฟฟ้า เข้าด้วยกันได้แบบสวยงามลงตัวมากขึ้น หรืออาจจะช่วยอธิบายปริศนาบางอย่างที่ทฤษฎีปัจจุบันยังตอบไม่ได้ค่ะ เช่น เรื่องพลังงานมืด หรือทำไมอนุภาคต่างๆ ถึงมีมวลเท่านั้นเท่านี้
หู ฟังดูแล้วการเดินทางทางความคิดของเราวันนี้มันไปไกลมากเลยนะครับ จากตอนแรกที่มองว่าพื้นที่กับเวลาแยกกันเฉยๆ
ค่ะ
มาสู่การรวมกันเป็นปริภูมิเวลาที่ยืดได้หดได้โค้งได้ แล้วตอนนี้อาจจะมีมิติอื่นๆ ซ่อนอยู่อีก
ใช่ค่ะ แล้วมันอาจจะยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะคะ คือตอนนี้มีแนวคิดที่น่าสนใจมากๆกำลังคุยกันในวงการฟิสิกส์เลยค่ะ
ยังไงครับ มีอะไรอีกเหรอครับ
คือบางทีปริภูมิเวลาที่เราคุ้นเคยเนี่ย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พื้นฐานที่สุดก็ได้นะคะ
อ๋อ ไม่ใช่พื้นฐานสุด
ค่ะ มันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่ปรากฏขึ้นมา หรือเรียกว่าเป็น emergent property จากโครงสร้างอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้นในระดับควอนตัม
ปรากฏขึ้นมา เหมือนกับอะไรครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็คล้ายๆกับความเปียกของน้ำนะคะ โมเลกุลน้ำ H2O โมเลกุลเดียวเนี่ย มันไม่มีคุณสมบัติว่าเปียกนะคะ
ครับ
แต่พอโมเลกุลน้ำมารวมกันเยอะๆๆๆคุณสมบัติความเปียกมันถึงจะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าปริภูมิเวลาอาจจะเป็นแค่ภาพที่เราเห็นจากสิ่งที่เล็กกว่านั้นมาก ๆ มารวมกัน
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ บางแนวคิดก็บอกว่ามันอาจจะเกิดจากความพัวพันเชิงควอนตัม quantum entanglement ระหว่างข้อมูลพื้นฐานมาก ๆ เลย แนวคิดนี้เรียกว่า emergent space-time
โห
ค่ะ มันยังใหม่มาก ๆ นะคะ ต้องศึกษาต้องทดสอบกันอีกเยอะเลย แต่มันก็เปิดมุมมองที่น่าทึ่งมาก ๆ ว่า บางทีเวทีของจักรวาลที่เราคิดว่าเรารู้จักดีเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากอะไรที่พื้นฐานและแปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นก็ได้ค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ตกลงแล้วธรรมชาติที่แท้จริงของเอกภพเรามันคืออะไรกันแน่
นั่นสิคะ เป็นเรื่องที่ยังต้องค้นหากันต่อไปค่ะ